เพราะเรารู้ว่ารอบตัวของเราเนี่ยมีสิ่งดีๆมากมาย วันนี้อาจารย์ก็จะมาแนะนำ
อื เกี่ยวกับสมุนไพรเพิ่มเติม
สมุนไพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ กลับมาพบกับรายการให้ DR.J ดูแลรอยยิ้มคุณกันเหมือนเดิมนะคะ รายการที่จะมาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพของช่องปากแล้วก็ฟันของคุณค่ะ พร้อมทำให้คุณนั้นมีรอยยิ้มที่ยั่งยืนด้วยนะคะ และใน EP นี้เราก็จะมาพูดกันถึง ทันแท้นะวันนี้เรามีสมุนไพรเพียบเลยนะคะ แล้วก็เราจะมาพูดถึงเรื่องของอาหาร ผลไม้สมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ ส่วน EP นี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งก็คือ รองศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกร ชัยโย ชัยชาญทิพยุทธนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรตัวจริงเลยนะคะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพของช่องปากแล้วก็ฟันนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดประเด็นกันเรื่องของผลไม้รสเปรี้ยวดีไหมคะ เพราะว่าผลไม้รสเปรี้ยวเนี่ยในไทยก็เป็นที่นิยมมากนะคะ แล้วก็สาวไทยทุกคนชอบทานเปรี้ยวกันทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำที่ทำจากมะละกอ หรือว่าน้ำมะนาวโซดานะคะ อะไรที่เปรี้ยวเข็ดฟันเนี่ย อย่างเช่นมะม่วงพริกน้ำปลาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ชอบกันมากเลยนะคะ อยากทราบค่ะว่าการทานผลไม้รสเปรี้ยวเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
จริงๆผลไม้รสเปรี้ยวคำว่าเปรี้ยวเนี่ยค่ะมันก็เป็นกรดเป็น acid นี่พอเป็นกรดปุ๊บเนี่ยค่ะเมื่อมันมาเจอกับผิวฟันเนี่ย ถ้าขณะที่มันเจอแล้วมันอยู่นานๆแล้วมันมีความเป็นกรดเยอะๆเนี่ยค่ะมันก็มีสิทธิ์ที่จะละลายผิวฟันออกไป ส่วนใหญ่ที่หมอเห็นเนี่ยค่ะ
อืม
ก็น่าจะเป็นสับปะรดมั้งคะ
อืม
ที่คนที่ชอบทานสับปะรด เปรี้ยวๆเยอะๆแล้วอาจจะแบบทานเพียวสับปะรดเลยเคี้ยวเนี่ยถ้าทานบ่อยๆทุกวันนานๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นฟันสึกได้
อ๋อจริงเหรอคะแสดงว่าจีนไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมคะเวลาที่ทานสับปะรดแล้วรู้สึกว่าเพดานของช่องปากมันจะแสบๆอะค่ะ
สับปะรดมันมีตัวย่อยโปรตีนใช่ไหมอาจารย์คะ
นะฮะมีบอมเมเลนอีกบอมเมเลนอีก
อ่า ค่ะ
เป็นเอนไซม์
อ๋อ เหรอคะ
ค่ะ
ย่อยเนื้อที่ตายแล้ว
อ๋อค่ะ
อ่า จะเห็นใช่ไหมคะ
เพราะมันผนังเราก็มีโปรตีนบางทีเซลล์ที่มันตายแล้วก็สับปะรดก็จะย่อยให้หลุดลอกออกมาได้
อ๋อ
อ่า
ค่ะบางทีก็เลยแสบมากเลยแบบบางทีไม่ชอบกินสับปะรดเลยค่ะแบบเพียวๆอะเนาะทานแล้วมันเจ็บ
ใช่ใช่ ค่ะใช่เพราะว่าสับปะรดบางทีเรายังใช้เป็นตัวที่หมักเนื้อให้นุ่ม
อา อื
ใช่ไหมเพราะว่ามันมีสารที่ย่อยโปรตีนอย่างที่อาจารย์บอกค่ะ
ม ค่ะ อ๋อก็แรงอยู่พอสมควรนะคะ
ค่ะค่ะ
ต้องกินแต่พอประมาณนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างเช่นมะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นผลไม้รสเปรี้ยวที่มีกรดอย่างที่คุณหมอว่าที่สามารถทำลายตัวเคลือบฟันใช่ไหม
แต่มะนาวเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เราทานโดยที่เราไม่ได้เคี้ยว ส่วนใหญ่เราจะใช้ดื่มเพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอสังเกตเห็นเนี่ยค่ะ
อา ค่ะ
มันก็เลยไม่ทำให้มันกัดกร่อนฟันเพราะเนื่องจากว่ามันผ่านไป
อ๋อ
แป๊บเดียวกับมันอาจจะไม่ได้มีเอนไซม์เหมือนตัวสับปะรดนะคะ
ค่ะ
ที่มันเป็นตัวเอนไซม์ที่ไปย่อยโปรตีน
อื
ค่ะอย่างตัวเองอะค่ะตอนนี้ก็เรียกว่าก็ทานน้ำมะนาวทุกวันนะคะแต่เป็นมะนาวเพียวๆจริงเป็นมะนาวกับน้ำอุ่นเท่านี้ค่ะ
มค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ใส่อะไรเลย ค่ะ
เราผ่านแป๊บเดียวดื่มปุ๊บมัน
อ๋อ
ใช่
ก็
ใช่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่
ก็ไม่ได้มีผล
อ๋
ถูกฟัน
ไม่ถูกฟันอย่างเงี้ยก็ไม่มีผลอะไร
อ ค่ะ
ค่ะ
อีกอันนึงมะม่วง
อืมอะมะม่วงเป็น
ค่ะ
<laughs> มะม่วงดิบอะเคี้ยวเคี้ยวกดมาลิกในมะม่วง
ยังไงคะ เออใช่ๆอันเนี้ยโดนฟันเต็มๆเลยนะคะ
ก็
ใช่
มันก็จะกัด
ใช่
เคลือบฟันได้นะ
จ้ะ จ้ะใช่
เหมือนบางทีทานมะม่วงอะแล้วทานไปนานๆรู้สึกเสียวฟัน
ใช่
ค่ะอ๋อโอเคก็ได้ข้อสรุปนะคะว่าการทานผลไม้อะถ้าเราทานเพียวๆหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเปรี้ยวอะค่ะมันจะทำลายฟันได้มากกว่านะคะฉะนั้นเราควรจะเอานำไปเจือจางใช่ไหมคะไปเจือจาง ทานกับน้ำอุ่นหรือว่าทำเป็น recipe ของค็อกเทลอะไรอย่างงี้ม็อกเทลนะคะหรือว่าจะเป็นน้ำผลไม้ปั่นนะคะอะไรอย่างงี้จะดีต่อสุขภาพช่องปากมากกว่าถูกไหมคะ
เวลาอยู่กับเราอะค่ะอยู่ในช่องปากก็อย่าอยู่นานมากหรือถ้าอยู่นานก็ต้องอาจจะต้องทานน้ำเปล่า
ค่ะ อา
ลงไปหรือบ้วนปากออกเพื่อให้มันไม่ทันทำปฏิกิริยากับ
โอเคค่ะ ค่ะ
enamel กับผิวฟันเราได้
ให้มันไปล้าง
ไปละ
ค่ะ
กรด
ใช่
อินทรีย์ทั้งหลายออกไปด้วย
อ๋อ
ลดความเจือจางของมันไป
ค่ะลดความเจือจางนะคะก่อนที่จะทานโอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าเว้นได้ก็เว้นนะคะถ้าเกิดว่าทานถี่เกินไปก็จะทำลายช่องปากของคุณนะคะเราเข้าเรื่องของสมุนไพรกันดีกว่าค่ะเรื่องของการทำลายเนี่ยเราพูดกันไปแล้วแล้วอะไรบ้างคะที่มันช่วยส่งเสริมช่วยทำให้สุขภาพของช่องปากและฟันของเราอะค่ะดีขึ้น
ค่ะ นะคะ ค่ะ ตอนนี้จริงๆอะค่ะตัวหนึ่งที่เราใส่ไปอยู่แล้วแต่เราอาจจะไม่ได้ดึงมาเป็น พระเอกหรือนางเอกก็คือใบฝรั่ง จริงเราใส่ใบฝรั่งกับก้านพลูอยู่แล้ว
อืม เหรอคะอืม
เนี่ยเห็นไหมวันนี้อาจารย์ก็มาให้ความกระจ่างว่าใบฝรั่งมันทำหน้าที่อะไรนะคะอาจารย์คะ
คือใบฝรั่งเนี่ยแต่เดิมสมัยเก่าแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าใบฝรั่งเนี่ยช่วยดับกลิ่นปากถ้าเกิดในรุ่นผมเนี่ยพวกสมัยเด็กๆเนี่ยพวกไปลักลอบสูบบุหรี่เด็กๆนะฮะพอกลับเข้าบ้านไม่อยากให้แม่รู้ก็ต้องเคี้ยวยอดฝรั่งสัก3ยอด5ยอดเพราะว่าน้ำมันหอมระเหยในใบฝรั่ง
อืม <chuckles>
ช่วยกลบกลิ่นปากได้นะฮะ
อ๋อเหรอคะแล้วมันช่วยได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
ได้นอกจากนั้นแล้วในฝรั่งเนี่ยจะมีความฝาด
อา อืม
ซึ่ง ความฝาดเนี่ยมันจะช่วยสมานท้องแก้ท้องเสีย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าความฝาดเนี่ยมันจะจับกับโปรตีนนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นที่ว่าแก้กลิ่นปากได้ดีอย่างหนึ่งเช่นถ้าเกิดมีโปรตีนตามซอกฟันตามอะไรเนี่ย ความฝาดก็จะไปจับโปรตีนทำให้การ ferment ของโปรตีนเนี่ย ไม่เกิดได้ช้า
อื
มันก็จะเกิดกลิ่นได้น้อย
ม ค่ะ
แล้วเกิดจากคุณสมบัติที่มันจับกับโปรตีนเนี่ย
อืม
เราก็เลยนึกว่าใบฝรั่งเนี่ยเอามาใช้นะเช่นถ้ามาทำเป็นยาบ้วนปากหรือว่ากลั้วคอเนี่ยก็จะป้องกันไวรัสได้เพราะว่าไวรัสจะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดถูกกับความฝาดปุ๊บไวรัสก็จะ ตายเลยถูกจับเลยนะฮะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะโอ้
มีอยู่ช่วงหนึ่งผมสกรีนหาสมุนไพรที่ฆ่าไวรัสเอดส์เนี่ย
อืม
การทดสอบจะยากมากเลยเพราะว่าสารสกัดในต้นไม้จะมีของฝาดอยู่ต้องกำจัดไอ้โพลีฟีนอลนี่ให้หมดเลยต้องกรองไม่ให้มีโพลีฟีนอลถึงจะทดสอบกับเชื้อว่าสมุนไพรตัวไหนที่มีฤทธิ์ฟลาโวนอยด์ตัวไหนที่จะฆ่าเชื้อเอดส์ได้
ค่ะ อืม
อ๋อ
อื ม
อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราค้นพบแล้วเลยทำมาว่าเนี่ยถ้าเกิดกินชาใบฝรั่งก็ได้หรือเอา
ค่ะ
น้ำคำยิงยากำจัดกลิ่นปากส่วนใหญ่ถ้าเกิดใส่ใบฝรั่งเข้าไปเนี่ย ก็จะช่วยกำจัดเรื่องกลิ่นปากแล้วก็ฆ่าไวรัส
อ๋อ
นะฮะอีกทางหนึ่ง
ค่ะ อ๋อจำได้นะคะตอนที่สัมภาษณ์คุณหมากปริญพรีเซนเตอร์คนแรกของเราไปเนี่ยเมื่อล่าสุดเขาก็บอกนะคะว่าทำไมใช้ DR.J แล้วไม่มีกลิ่นปากก็ไม่รู้เนาะเขา happy มากไปทานหมูปิ้งหมูกระทะไปทานเครื่องเทศกลับมาแปรงฟันด้วย DR.J เนี่ยก็ไม่มีกลิ่นปากเลยนะคะงงมากเขาแบบประทับใจมากมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองเพราะว่าใน
ค่ะ
DR.J เนี่ยนอกจากสารผสมหลักแล้วอย่างลาเวนเดอร์เปปเปอร์มินต์อะโลเวล่าเราก็ยังจะมีใบฝรั่งด้วยนะคะที่เราแอบใส่เข้าไปเนาะไม่ได้บอกเป็นโบนัสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ความจริงถ้าเกิดได้ลองใช้พอดีผมก็เคยได้ไปลองใช้เพราะว่าจุฬาภรณ์ได้ให้ผมไปลองใช้
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันพอแปรงแล้วมันจะรู้สึกฟันเนี่ยเกลี้ยงสะอาดมันไม่มีคราบของความอะไรขรุขระหรือสักๆเลยนะ
ค่ะ
มันฟันจะสะอาดลื่น
มันลื่นใช่ไหม
อ
เลยใช่
คะเขาเรียกว่าฟันมันืลื่นหลายอันนี้หลายคนที่บอก
มค่ะ
ฮะอันนี้เป็น
อืม
ค่ะ
ลักษณะเด่นของยาสีฟัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้อันหนึ่ง
ค่ะเพราะว่ามัน
ค่ะอื ม
มีตัวที่เข้าไปทำปฏิกิริยากับโปรตีน
ค่ะ
ซึ่งมาจากอาหารเรา
อ๋อ
มันก็จะออกไปได้มากขึ้นจริงๆวันนี้ค่ะนอกจากว่า
อืม
DR.J เนี่ยอยากให้ดูแลสุขภาพช่องปากแล้วแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพร่างกายด้วย
อืมค่ะ
ในยามแบบนี้นะคะจริงก็อยากจะให้คนเรารู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตง่ายๆได้เพราะเรารู้ว่ารอบตัวของเราเนี่ยมีสิ่งดีๆมากมายวันนี้อาจารย์ก็จะมาแนะนำ
อื เกี่ยวกับสมุนไพรเพิ่มเติมใช่ไหมคะว้าววันนี้ท่านผู้ชมได้โบนัสไปเต็มๆเลยนะคะ
สมุนไพรค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความจริงตัวแรกก็ตอนนี้ก็เป็นกระแสอยู่นะฮะ
โอเค อ๋อตัวนี้ใช่ไหมคะ
ในตอนนี้ก็มีแต่คนเอามากินน้ำกระชาย
อ๋อนี่คือ
ค่ะ
นะ
กระชายขาวถูกไหมคะ
กระชายขาวหรือกระชายเหลืองคือแต่เดิมเรียกกระชายเหลืองเนี่ยที่มันเรียก
ค่ะ
ค่ะ
กระชายขาวก็เพราะว่ามันมีกระชายดำที่ดังมาก่อนหนึ่ง
ค่ะ
อื
ก็เลยมาตั้งชื่อให้มันตรงข้ามกันก็เป็นสีขาว
ม ค่ะ
แต่ความจริงแต่เดิมของเราก็เรียกเป็นกระชายเหลืองนะ
อ๋อ
อาจารย์คะแล้ววิธีทานยังไงอะ
กระชายนี่ก็เหมือนกับก็ความจริง
เอาไปคั้นน้ำได้เลยคะ
สูตรน้ำกระชายเนี่ยเราก็เอาน้ำกระชายเนี่ยฮะกับใช้กระชายขาวหรือว่ากับโหระพาเนี่ยในน้ำหนักพอๆกันหรือว่ากระชายเนี่ยเอาไปปั่นก็อาจจะน้ำหนักกระชาย2ส่วนโหระพา1ส่วน
ค่ะ
ปั่นมามันก็จะมีกลิ่นหอมของโหระพา แล้วถ้าเวลาจะกินเราก็ใช้แค่1ช้อนโต๊ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะคือเราปั่นเสร็จแล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบางนะฮะไม่ให้มีเศษมาติดกัน
แล้วแยกกากได้ไหมคะใช้เครื่องแยกกากได้ไหม
ใช้เครื่องแยกกากก็ได้นะ
เดี๋ยวหนูมีเครื่องแยกกากอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะ
อื
ครับ
ลองให้เขาแยกกาก
ม
แล้วก็
ค่ะ
ก่อนที่จะกินเราก็บีบน้ำมะนาว
อ่
ค่ะ
ผสมน้ำผึ้ง
า
เขาก็จะกินแค่วันละ1ช้อนโต๊ะ
ค่ะ
ก่อนนอนหรือว่าตอนหลังอาหารเย็นนะฮะ
อื
อ่
ก็
ม
า
คือว่ากระชายเนี่ยมันเหมือนโสม
ค่ะ
เขาก็จัดเป็นโสม
อาใช่อ
ของเมืองไทย
อ๋อเป็นโอ้เหมือนโสืมจริงๆด้วย
ม
เนี่ยเราก็กินเราก็ใช้มันจะเฟื่อนไงเราก็ต้องบีบมะนาวไปเพื่อลดความเฟื่อนลง
ค่ะ เดี๋ยวหนูลองทำให้ทานเลยค่ะอ่
ค่ะ
<laughs> ก็ดีลองมา
ว้า
าเราต้อง
จิบกัน
วขอชิมด้วยนะคะ
ใส่นี่ด้วยไหมคะ
ไอ้
ต้องใส่นี่ด้วยไหมคะ
ขมิ้นนี่เราจะเป็นแกงของทางภาคใต้ทางภาคใต้เราเนี่ยอากาศร้อนแบคทีเรียเจริญไวนะอาหารบูดเน่าไว
<chuckles>
ค่ะ
เขาก็จะใส่ขมิ้นเพื่อไปฆ่าแบคทีเรียทำให้การที่จะบูดเน่าก็ช้าลงแล้วก็ช่วย
เอาไปเยอะๆเลย
ค่ะ
ขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อช่วยย่อย
แล้วก็ใบโหระพาด้วย
ก็ทำให้เรากิน
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้เห็นว่ามันออกมาเป็นอย่างไร
อาหารได้มากขึ้น
อืมโอเคค่ะ
สักครู่นะให้
จะเห็นว่าได้ว่าอาหารไทยเราเนี่ย จะมีคุณประโยชน์มากอย่างกระชายเนี่ยเราก็ใส่ในน้ำยาใช่ไหมหรือไม่บางทีเขาตำอยู่ในน้ำพริกของไอ้แกงเลียงก็ใส่
แยกกาก
ค่ะ
เหมือนกันซึ่ง เครื่องเทศของแกงเลียงเนี่ย ความจริงเขาก็มีการทดสอบว่ามันสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งได้
ค่ะ
อย่างดี
แกงเลียงเนี่ยค่ะอ๋อ
ฮะแกงเลียงนี่ได้แรงที่สุด ก็ทำให้มีคุณสมบัติที่ว่าคนกินแกงเลียงแล้วมันก็ไม่เผ็ดมากแล้วก็ขับลมขับเหงื่อแล้วทำให้เจริญอาหารแล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
ป้องกันมะเร็งได้อย่างดีนะฮะรสชาตินับว่าเป็นอาหารที่พื้นบ้านเราก็
อื มค่ะ อ๋อดีค่ะ
ง่ายๆ แล้วก็ อเนกประสงค์นะฮะกินทั้งแก้ปวดท้องขับลมช่วยย่อยอาหารแล้วก็ป้องกันมะเร็งได้นี่ก็อีกเป็นอาหารไทยที่ขึ้นชื่อนะฮะญี่ปุ่นเลยมาสนใจมากเลย
อา ค่ะ อื มค่ะ อ๋อนั่นสินะ
ใช่แล้วอีกอันหนึ่งที่หนูสนใจเนี่ยค่ะหนูเคยไปฟังดรแบ็กแมนที่เป็น
ค่ะ
surgery ทางด้าน neurosurgery เขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องผ่าตัดคน ที่เป็น อัมพาตอัมพฤกษ์อะไรเงี้ยเยอะมากแต่นี้แกก็เลยมาสนใจตัวนี้
อืม
ขมิ้นชัน
มีขมิ้นชัน
อืม
เขาบอกว่าขมิ้นชันเนี่ยมีตัว antioxidant
แรง
ค่ะ
แรงใช่ไหมคะ
เคอร์คิวมิ
ค่ะ
นนะฮะจะมี
เคอร์คิวมิน
เป็นสารที่มีฤทธิ์ antioxidation แรงมาก
อื มค่ะ
แล้วเขาบอกว่า
ทำให้แก้บวมอักเสบแก้อะไรได้ดี
มันจะไปจับแล้วทำให้ เขาใช้คำว่า blood มันไม่ contaminate ทำให้เวลา
Purify ทำให้เลือดสะอาดบริสุทธิ์
เป็นจริงไหมคะอันนี้ตอนนั้นเราฟังแล้วเราก็ยัง question อยู่ในใจเล็กน้อยเขาบอกว่าทำให้เลือดเนี่ยมันไม่ contaminate
เพราะมันไปจับ
เวลามันขึ้นไปสมองมันจะทำให้ไม่เกิดอะไรนะเส้นเลือดอุดตันได้ง่าย
ก็มันไปกำจัดอนุมูลอิสระ
จริงไหมคะ อ๋
ขมิ้นเนี่ยก็จะบำรุงตับนะฮะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ป้องกันตับจากอันตรายของสารพิษทั้งปวงเพราะมันไปจับไอสาร
อืม
อนุมูลอิสระต่างๆก็ทำให้สารพิษไม่ไปทำลายเซลล์ตับมาก
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นขมิ้นนี่ก็ช่วยบำรุงตับเพราะฉะนั้นคนภาคใต้ที่อากาศร้อนเขาอะไรก็มักจะใส่ขมิ้นอยู่ตลอด
เขาก็เลยไม่ค่อยเป็นมะเร็ง
เขาก็ทำให้ชีวิตเขามีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวขึ้น
อ๋อ
ในที่อากาศร้อนชื้นเนี่ยคนจะเป็น แบคทีเรียต่างๆเชื้อโรคต่างๆเจริญได้มากและไว
อา ค่ะ โอ้แล้วอย่างนี้คุณหมอมี plan ที่จะเอาเข้ามาใส่เป็นส่วนผสมของยาสีฟันหรือน้ำยาบ้วนปากเพิ่มเติมไหมคะเนี่ย
มีค่ะมี
อ๋อจริงเหรอคะ
ค่ะอย่างใบฝรั่งเนี่ยเราก็ใส่ไปแล้วน้ำมันกานพลูเราก็ใส่ไปแล้ว
อืม
ฆ่าเชื้อ
ว้าว
ค่ะจริงๆ
น้ำมันกานพลูทั้งฆ่าเชื้อทั้งแก้บวมอักเสบ
ค่ะ จริงเราอยากจะทำอีกการหนึ่งอะค่ะลูกอม
ค่ะ อาลูกอม
ลูกอมสมุนไพรตอน
ใช่ใช่
รอเลยนะคะรอเลย
นี้กำลังศึกษาดู ว่าลูกอมที่ทำมาอย่างไรแล้วจะทำให้อมแล้วก็รสชาติได้
ค่ะ
ดีต่อสุขภาพช่องปากและสุขภาพร่างกายด้วยนะคะเพราะจริงๆ
อื้อฮื อรอติดตามเลยค่ะ
นะคะเพราะลิ้นเนี่ยค่ะใต้ลิ้นเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นจุดที่แบบว่ามัน
อา
absorbable ได้ดีที่สุดเพราะว่า
อืม
เส้นเลือดมันเยอะสุดเราก็เลยอยากจะคิดสิ่งเหล่านี้ออกมาค่ะ
ว้า
ความจริงสูตรนี้ทั้งลาเวนเดอร์เปปเปอร์มินต์เนี่ยมันก็มีฤทธิ์ antibacterial ทั้ง
วรอติดตามเลย อื มค่ะ
อืม
แล้วก็ในเปปเปอร์มินต์เนี่ยมันก็แก้บวมอักเสบไงเพราะเมนทอลก็
อะโลเวรา อืม
cooling มันมี cooling effect
ว้าว
อืม
ค่ะ
ทำให้อาการทำให้ปากเรารู้สึกสะอาดแล้วก็อาการอักเสบของเหงือกต่างๆก็บรรเทาลง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะนี่
ฮะ
คะค่ะ
วันนี้มีผู้เชี่ยวชาญทางสมุนไพรมา confirm ให้เลยนะคะอาตอนนั้นใบอะไรนะคะ
อันเนี้ยเป็นต้นของอาจารย์เองเลยนะ
อ๋อ
อ้าวจริงเหรอคะ
คะวันนี้ตั้งใจแล้วก็ตอนนี้
ค่ะต้นนั้นมาด้วยเหรอ
อันนี้หมอนะคะได้มาเพราะว่ามันมีวันหนึ่งที่เขาคุยกันในห้องไลน์เนี่ยบอกว่าใครอยากได้ต้นอาจารย์ชโยบ้าง ฤทธิ์เขาแบบสารพัดเลยอยากได้เนี่ยค่ะปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆตอนนี้ก็โตขึ้นมาตรงนี้แหละ
อื ม
เดี๋ยว
อันนี้ชื่อ
ค่ะ
งอกอีกเยอะเลย
ต้นอะไรนะคะชื่อต้นไชโยหรือเปล่าคะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำเลยค่ะ
ต้นชัยโยนี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังฮะที่ชื่อชัยโยเนี่ยนะฮะก็เกิดจากเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติที่อยู่แถวประตูน้ำพระอินทร์นะฮะเขาเป็นนิ่วขนาด
อืม
ปลายนิ้วชี้นะฮะ2 ก้อนก็นัดผ่าวันจันทร์
ค่ะ
ก็มีวันอาทิตย์เขาก็มาเด็ดแต่ใบใหญ่กว่านี้นะฮะใบที่มันสมบูรณ์นะฮะ7
อืม ค่ะ
ใบไปต้มน้ำกินแบบแทนน้ำเลยกินแทนน้ำชาทั้งวันวันอาทิตย์
อะฮะ อ้อค่ะ
พอเช้าขึ้นเขาไป หาหมอหมอก่อนผ่าก็ต้องไปเอ็กซเรย์เพื่อหาตำแหน่งก่อนหาไม่เจอ
อืม อ้าว <chuckles>
เขาก็หมอบอกไม่เจอก็ต้องยังไม่ต้องผ่าสิบอก
อืม
มันอุดตันเมื่อไหร่อีกก็มาแล้วกันก็เลยวิ่งกลับมาบอกอาจารย์ผมตั้งชื่อใบชัยโยนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องโดนผ่าดีใจมากแล้วมันก็หายเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะ
ก็ยังหายนะเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เป็นนิ่วไม่เป็นอะไรอีกนะแต่เขาก็ไม่เห็นว่าก้อนนิ่วออกไปยังไงเหมือนกัน
ว้า ว ค่ะ
อาจจะเอาไปปัสสาวะ
เขา ไม่เห็นเขา
อืม
ได้ไง
ค่ะ
มันอาจจะแตก
แต่
ก้อนเล็กๆแล้วก็ปัสสาวะออกไป
ค่ะ
ก็ ต้นนี้ผมก็ปลูกไว้ที่บ้าน แล้วก็ใช้เป็นยาทุกอย่างเลย
อื
เป็นไข้หวัดใหญ่ปวดเมื่อยเนื้อตัว
ม
ไข้หวัดใหญ่ด้วยเหรอคะ
ปัสสาวะเหลือง
ว้าว
ว้าว
มีวันหนึ่งปวดเนี่ยต้นคอร้าวไปทั้งตัวปวดกล้ามเนื้อมาก
อืม
ผมจะปัสสาวะมันจะเหลืองออกมาเหลืองเข้มไปทางออกแดงๆเลยนะ
ค่ะ อือหือ
ผมก็มา9ใบผมเด็ดใบใหญ่9ใบแล้วก็มาฉีกๆๆแล้วก็ใส่กาต้มน้ำร้อนนะฮะแบบทำชาอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ชงน้ำกินกินไป2แก้วเนี่ยปัสสาวะก็จะใสเลย
อื
และอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ยหาย
ม โอ้ดีจังเลยค่ะ
แสดงว่าไม่ต้องไปต้มแค่มันเหมือนทำตัวเนี้ยให้เหมือนชาสด
อ
ครับเรา
ใส่กาน้ำชาได้เลยใช่ไหมคะ
ืม
ก็ใส่จะใช้ชงก็ได้แต่ชงเราก็ต้องแช่ไว้สักครึ่งชั่วโมง
ง่ายมาก อ่
ค่ะ
เพื่อให้สารออกมา
า อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าเราก็ใช้ต้มก็เหมือนกันต้มเดือด
ไม่ต้องต้ม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็ตัดแล้วเราก็ทิ้งไว้สัก 15-30 นาที
อ่
ค่ะ
แล้วก็รินเอาแต่น้ำมากิ
า ค่ะอืม
ค่ะ
นไป2แก้วแล้วก็สามารถต้มได้อีกเป็นน้ำที่2ต้มได้2ครั้งเนี่ยสารก็จะหมดืละ
อ ม
มันก็จะออกมาเป็นง่ายๆนะฮะที่แก้ปัญหาคือแก้หวัด
อืม
จามมีน้ำมูกจามมีน้ำมูกนี่ก็เหมือนกันผมก็มีวันหนึ่งไปตากฝนมาแล้วก็ จามมีน้ำมูกก็ เดี๋ยวนี้ที่บ้านเป็นอะไรก็นึกถึงต้นนี้ก่อนเพราะมันปลูกไว้หลังบ้านก็เดินไปเก็บมา3ก็ตั้งแต่เราจะใช้ตั้งแต่5ใบถึง10ใบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เราก็เลือกได้แล้วแต่ว่าเราต้องการขนาดไหน
เป็นยา
อืม
สีมันก็เหมือนน้ำชาแล้วรสชาติก็ ไม่มีรสอะไรก็จืดๆคล้ายๆน้ำชาเหมือนกัน
ค่ะ
นี่พอกินแล้วที่ว่ากินครึ่งชั่วโมงเนี่ยน้ำมูกก็แห้งแล้วก็
อืม
เราจะรู้สึกว่ามันจะมีความฝาดเนี่ยจับอยู่ตรงเยื่อเมือกในคอมันก็จะขับออกมาเป็นเสมหะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะใช้ในการพวก เนี่ยเพราะความฝาดของมันเนี่ยก็จะไปจับกับพวกไวรัส
ค่ะ
ตามเยื่อเมือกต่างๆก็ทำให้ไวรัสมันไม่เข้าสู่ร่างกายเราได้
อืมค่ะ
ก็ป้องกันโควิด
ก็มาใช้ เนี่ยฮะ
ลงปอดได้สิคะ
ผมก็เลยใช้เวลา
อืม น่าสนใจมากค่ะ
มีเสมหะมีน้ำมูกก็ใบเนี้ยช่วยได้เยอะเลย
ค่ะ อื
ก็น่าจะปลูก
อืม
ม
ไว้ประจำบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็แจกไปเป็นพันต้นแล้วนะเพราะแจกให้เครือข่าย
อืม
ใช่ไหมคะค่ะ
พิพิธภัณฑ์เกษตรไปทั่ว 42 จังหวัดทั่วประเทศ
อ๋
เขาก็ไป
ค่ะ
อ
ปลูกกันเพราะฉะนั้นบางทีไปไหนอาจจะเจอต้นนี้ก็ได้เพราะแจกไปตั้ง7
ค่ะ
ปีแล้ว
อ้าวเหรอคะ
ก็ต้นอาจจะโตแล้ว
แล้วหาซื้อปกติไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่มีเฉพาะมีเฉพาะบ้านจะมีพวกพระนะฮะเขาจะเอามาปลูกแล้วก็มีหมอแผนโบราณหมอสะโอด
ค่ะ อา
อันนี้แกมีเป็นป่าเลยเขามีเจ้าอาวาสวัดหนึ่งเอามาปลูกเมื่อ40
โอเค อา
ปีที่แล้ว แล้วมันขึ้นกลายเป็นป่าเลย
อ๋อ
เจ้าอาวาสเสียไปแล้ว
ค่ะ อ
อ๋อ
ก็หมอสะโอดก็จะขุดมาใส่ถุง
า ค่ะ
จำหน่ายที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยฮะต้นละ60
โอเค
บาทเมื่อก่อนนี้แกขาย 60 บาท
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่านี่เป็นไม้จากทางใต้
อะ อืม อืม
มัน
เลยทางยะลาแล้วก็เอาขึ้น
เขา คือคนที่เอามาเนี่ยเข้ามาจากยะลาแต่ต้นไม้นี่เราจะเจอในหนังสือไม้เมืองเหนือ
อ๋อ
เขา
อืม
อ๋อ
ชื่อเรียกว่าก่ายกองต้นก่าย
อ๋อ
อ๋อ
กอง
จริงๆคือต้นไก่กอง
ต้นไก่กอ ค่ะ
นะก่ายกองมันเป็นชื่อไทย
ชื่อโบราณเออ
ค่ะ
พอผมหาชื่อวิทยาศาสตร์ได้ก็เลยค้นว่ามีใครทำวิจัยบ้างยังไม่มีใครทำวิจัยเลย
อืมค่ะ
ผมก็เอามาสกัดก็ไปทดสอบกับพวกเซลล์มะเร็งมันก็จะยับยั้งเซลล์มะเร็งได้
ค่ะ
อ๋ออาจารย์ไปทดสอบกับเซลล์มะเร็งอ๋อเหรอคะไปสกัดมาแล้วด้วย
นะ เคยสกัดดูแต่ว่ายังหาสูตรโครงสร้างสารไม่ได้
อ๋อ
จะเป็นผงสีออกแดง
ค่ะ
ค่ะ
ๆก็พอดีเกษียณซะก่อน
อื
ก็เลยยังไม่ได้
อ๋อ
ม
แยกอะไรมากก็ได้แต่เอามาทำเป็นยาต้ม
ค่ะ
ยาซองชง
อ๋อยับยั้งการเกิด
ค่ะ
แสดงว่าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติ ด้วยเหมือนกัน
ความจริงพอจากที่เรากินเนี่ยเรา รู้ว่ามันมีความฝาดเนี่ย มันก็ต้องฆ่าไวรัสได้เพราะผมเคยทำสมุนไพรที่เพื่อตอนนั้นจะหาสมุนไพรฆ่าไวรัสเอดส์เนี่ยปัญหาที่ยากที่สุดก็คือการกำจัดไอสารฝาดในต้นไม้เนี่ย
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพอใส่ไปถ้าเกิดไม่กำจัดสารฝาดจนหมดจนเหลือน้อยๆมากๆจริงๆเนี่ยใส่ไปเนี่ยไวรัสตายหมด
อ๋
มันไม่ม
อืมี
อ
chamber ไหนที่ไวรัส
จะอยู่ให้เราไปทดลองต่อใช่ไหมคะ
จะฮะ เพื่อให้เราจะประเมินว่ามันจะฆ่าหา
ค่ะ
LD50 เท่าไหร่อะไร
อ่าอ่า
ว้
อ่
ต่าง
าว
ามันตายซะก่อน
ๆตายหมดทุกหลุมเลย
อืม
เออก็แสดงว่ามันก็น่าจะมีฤทธิ์ฆ่
ฮะ
ค่ะ
าเชื้อไวรัสแอนตี้ไวรัสได้
อืม
ครับความฝาดเนี่ยฮะฆ่า
อืมค่ะ
ค่ะ
ไวรัสเพราะไวรัสก็เป็นโปรตีนอย่างหนึ่งเพราะว่าโปรตีนเนี่ยเราจะใช้ในการย้อมหนังหนังก็เป็นโปรตีน
อ่าใช่ไหม
ค่ะ
เราจับปุ๊บเนี่ยโปรตีนจะ denature
อ่า
ก็ตายหมดเพราะฉะนั้นไวรัสถูกความฝาดเนี่ย
อืม ค่ะ
ตายหมด
ไม่มีเหลือ ไม่สามารถจะ movement ต่อไปได้
อืม ค่ะ สรรพคุณล้นล้นกันทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระชายขาว
อ๋อ ค่ะ ขมิ้นชัน
ขมิ้นนะคะแล้วก็
ขมิ้นก็มีสารฝาดเหมือนกัน
ใบไชโย อืมค่ะ
ที่แก้ท้องเสียแก้โรคกระเพาะฝาดสมานแก้แผลในกระเพาะ
ค่ะ
ค่ะก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วอ่ะมีผลไม้มีสมุนไพรบางชนิดเลยนะคะที่ค่อนข้างเป็น
ขมิ้นก็เหมือน
rare item นะคะแต่ว่า DR.J เรามี plan เนาะว่าจะทำเป็น product ใหม่ออกมานะคะทุกคนก็เข้ามาโหวตกันได้ว่าอยากได้เป็นอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นกระชายขาวขมิ้นหรือว่าใบไชโยนะคะซึ่งทุกคนไม่ต้องไปตามหาที่ไหนแล้วนะคะแค่โหวตเลยว่า DR.J จะทำอะไรนะคะเป็น product ใหม่ให้คุณเอาไปดูแลสุขภาพนะคะ
จริงๆยากลั้วคอก็น่าสนใจ
อืม
ใช่เนี่ยค่ะอันยาก็คอของหนูอันเนี้ยเดี๋ยวอาจารย์ลองใช้นะคะเดี๋ยวหนูเอาไปใช้หนูก็มีพวกนี้หมดเลยนะพวกที่อาจารย์พูดมีใบฝรั่ง
มีใบฝรั่งนี่ใช้ได้แล้วกำจัดกลิ่นปากแล้วก็
มีใช่ใช่ค่ะ แล้วก็มีโคฟแล้วก็มี
ค่ะ
ยับยั้งการเจริญไวรัสได้
อะวิโอลามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวพี่ดมตัวเนี้ยจริงๆเชื่อว่าถ้าในเด็กค่ะ ถ้าในเด็กสมมติเด็กแปรงฟันไม่ค่อยสะอาดแล้วบ้วนปากซ้ำอ่ะเราเชื่อว่ามันจะช่วยลดการเกิดฟันผุ
หอม หอมนะ
ค่ะก็คือทุกๆ
ค่ะ
product ของ DR.J นะคะที่เราใส่สมุนไพรเข้าไปนะคะเราใส่ไปอย่างละหลายชนิดมากเลยนะคะไม่ใช่แค่ ตัวละอย่างใช่ไหมคะเราจะใส่เข้าไปอย่างน้อยประมาณ
ค่ะใช่
2-3 ชนิดนะคะซึ่งทุกอย่างเนี่ยช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสได้
ค่ะ
หรือว่ายาสีฟันก็ตามนะคะ ส่วนตัวแปรงสีฟันเนี่ยเราก็ใส่ผงชาโคนะคะ แล้วก็ สารที่ช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรียนะคะ ไปทั้งหมด
ช่วยลดความชื้นค่ะ
ใช่ช่วยลดความชื้น
ชาโคจะดูดลดความชื้นและทำให้การสะสมของแบคทีเรียที่แปรงสีฟันเนี่ยน้อยลง
นะคะ ค่ะ
เพราะมันเคยมี research เล็กๆที่มาบอกว่าถ้าไปตรวจเชื้อแบคทีเรียเนี่ยค่ะอันนึงที่คนลืมคิดถึงไปก็คืออยู่ที่แปรงสีฟัน ที่เราทำความสะอาดไม่ทั่วนะคะ
ค่ะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพของคุณไปใช้กันนะคะยังไงก็ฝาก DR.J ไว้ด้วยนะคะและอย่าลืมโหวตกันเข้ามานะคะว่าอยากได้สมุนไพรชนิดไหนเข้าไปใน product ใหม่ของ DR.J นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ